สวัสดีครับอยู่กับช่องวุฒิ เขมราฐรถไถซิ่งนะครับ พามาชมหน้างานของทีมงานโชคเกษตรนะครับ หน้างานแกนี่สุดยอดจริงๆนะครับ KOBELCO นะครับ SK120 Mark5 Super นะครับ เรื่องความเร็วนี่ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับ Mark 5 Super นะครับคันนี้ หัวหอจอล่างนะฮะ ลงไปเก็บพื้นสระนะครับ <laughs> อาจารย์กล้านะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่ ฝีมือนะครับในการขับรถแมคโครนะครับ อาจารย์กล้าจะรีดขอบสระนะครับ <laughs> เสียอันนะครับ ฟูโซ210นะครับ ฝีมือนะครับสำหรับ ทีมงานโชคเกษตรนะครับ งานก็เยอะนะครับ แมคโครในทีมนี่ถือว่ามีทั้งหมด น่าจะ4คันนะครับแมคโครนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ ก็ ทำงานที่ วัดนะครับ เป็นงานวัดนะครับแล้วก็ ข้างหลังนี่ เหมือน จะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับดูนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายๆคลิปเดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศโดยรอบนะครับของ สถานที่ตรงนี้นะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ ดูนะครับดูจานก้าแกรีดนะครับรีดขอบสระนะครับ รถ เสียทิวนี่ ไม่ได้จอดเลยนะครับสำหรับทีมงานโชคเกษตรนะครับงานเยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยวท่านไหนที่สนใจนะครับ จะขุดสระถมที่นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ตรงหน้าปกคลิปนะครับให้ท่านผู้ชมในละแวกเขตพื้นที่ เขมราฐนาตาลโพไซนะครับท่านไหนที่ต้องการ จ้างรถนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ น่าจะบูมอาร์มยาวพิเศษนะครับสำหรับรถคันนี้นะ หลวงพี่ <laughs> จีวรบินเลยหลวงพี่เอา <laughs> นี่ ซูซูกิสปรินเตอร์นะครับ <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูขนาด ความลึกแล้วก็ความ กว้างของสระนะครับว่ามัน ใหญ่โตแค่ไหนนะครับ น่าจะราวๆประมาณ1ไร่นะครับสำหรับสระลูกนี้นะครับ ดูมุมนี้นะครับ นี่นะฮะ วิวสวยๆเลยนะครับตรงนี้ครับ เป็นสระใหม่นะครับ ลงได้แบบมั่นใจเลยนะครับ ว่าไม่หล่มแน่นอนนะครับ เพราะว่า พื้นข้างล่างนี้ค่อนข้างจะแข็งนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรเสี่ยทิวไว้ตรงหน้าปกให้นะครับ เดี๋ยวเวลาติดต่อหรือว่าอยากจะจ้างงานนะครับ เดี๋ยวจะไม่มีเบอร์ติดต่อกันนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้นะครับ ฝีมือจริงๆนะครับสำหรับอาจารย์ก้านะครับ ก็เพิ่งเคยเห็น แกขับ เป็นครั้งแรกนะครับ ได้ยินแต่ชื่อนะครับ อาจารย์ก้าอาจารย์ก้านะครับ วันนี้ก็ได้มาเจอ ได้มาสัมผัสตัวเป็นๆนะครับ อยากได้ว่าฝีมือจริงๆนะครับผม อากาศวันนี้ก็ค่อนข้างร้อนนะครับ ก็ ฤดูหนาวของเรานี่ไม่รู้ว่าจะกลับมาอีกวันไหนนะครับ เรียกว่าจะกลับมาอีกอยู่นะครับ ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายมุมให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับว่า อีกมุมนั้นมันจะสวยงามแค่ไหนนะครับ เสื้อขาวๆนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ เสียทิวนะครับ เสียทิวโชคเกษตรนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับสำหรับ kobelco SK120 Mark5 Super นะครับ เพราะว่า เป็นรถที่เร็วนะครับ เป็นรถที่เร็วแล้วก็ถือได้ว่า ขับนี่ไม่เมื่อยนะครับ เอาครับก็คลิปนี้ก็ใช้เวลา ปาเข้าไป11 นาทีแล้วนะครับ ก็ ไปดูกันอีกคลิปนะครับ อีกคลิปอีก EP นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมชมตอนเขา อาจารย์กล้าเอารถขึ้นจากสระนะครับ ว่าจะขึ้นได้ไหมนะครับ แท็กลื่นๆแบบนี้นะครับ มันจะ มีช็อตเด็ดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องรอชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลากันไปกับ kobelco SK120 Mark 5 Super นะครับ ของทีมงานโชคเกษตรนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องวุฒิเขมราชรถไถซิ่งด้วยเลยกันนะครับ สวัสดีครับ